เอาเป็นผ้ากันมาเรียนรู้เดี๋ยวอาจารย์สำราญ
ครับผมเชียร์พีระเบียบดีมาก
ครับมีระเบียบมากเลยครับฝ่ายปกครองไม่มีตัดคะแนนเลยนะครับ
ครับ ยังไม่หยุดไม่ได้เลย ตากล้อง ยืนคนเดียวเท่ากับสองคนนะตากล้อง
นิดนึง
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่มีผู้หญิงมากที่สุดนะ
มากที่สุดนะครับเพราะหาผู้ชายไม่มีเลยนะครับ
ครับ มีกระเทยเพียงแค่คนเดียวครับ
นะครับ ทาหาเงียเนี่ยมีทุกสีเนาะทาหาเงียนะ
ครับ
กบหาเงีย